สวัสดีค่ะวันเด็กไหนขอเสียงเด็กๆหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผ
อะไรขอดูมือน้องๆเลยนะมาพร้อมกัน
ม
น่ารักมากเฮ้เฮ้เฮ้ ใครร้องได้ช่วยพี่เนทร้องนะ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไปมืออย่าหายแล้ว
อย่าอดนอนนะ
น่ารัก
มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถจะง่วงก็จอดไว้นอนแรงนะเธอ
ค่ะ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน คือนอนรู้เราทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยมี ใจมันก็คอยจะถามเธอ
มาร้องช่วยกัน
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งทำยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงแค่ไหนนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ฟังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
น่ารักมาก
คือนอนดูเราทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน Yeah
สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
ใจมันก็คอยจะถามเธอ
ไหนลองช่วยกันดังๆสิ
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคน
คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
โอ้ยเยี่ยมมาก
น่ารักมาก
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน เยี่ยมเลยอ่ะน่ารักมากเออ
Oh baby
นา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 
น้องข้างหลังอ่ะมานั่งข้างหน้าได้นะเสื้อแดงมาข้างหน้าเร็ว มา
มาเต้นมาเต้นลุกขึ้นเต้นได้เลยครับ
อ่ะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
ทางนี้ คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึง
กัน
รอบก็
พูดมาให้ดังหน่อย
ต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึง
กันคิดถึงกันคิดถึงไหมคิดถึงไหม โอ้ น่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะ
น่ารักมากสวัสดีทุกๆคนนะคะเอาแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
สักนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะ น้องเนสนะคะจาก เอ เอฟ เก้า ค่ะ
สวัสดีครับน้องภูมินะครับ เอ สิบเอ็ด นะครับวันนี้วันเด็กนะครับอ่าต้องแนะนำตัวเป็นน้องนิดนึง
วันเด็กค่ะ เราเป็นเด็ก ใช่ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องจักรจันทร์ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
อันนี้เป็นนางงามนะครับผม
นางงามรักเด็ก
อ่าสำหรับเรานี่เราเป็นปีที่สองแล้วมาที่นี่
อ่า
ใช่ค่ะไม่
ดีใจมากๆที่ได้
ไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่านะ
ไม่น่านะครับผม <laughs> ดีใจที่ได้เจอน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ว่าความสนุกไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เยอะแยะมากๆครับผม
วันนี้เราขนมาเต็มมากๆไหนใครพร้อมที่จะสนุกต่อบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว ถ้าพร้อมแล้วต้องช่วยพี่ๆเขาร้องเพลงถ้าร้องไม่ได้โบกมือตามให้นะคะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหม
โอ้โห
โอเคจะเป็นลมแล้ว
โอ้เสียงดังมาก
<laughs> ถ้าเพลงสนุกลุกขึ้นเต้นได้เลยนะครับ
นะคะ อ่าสนุกลุกขึ้นเต้นเลยเพราะว่าวันนี้พวกพี่มีของมาแจก ถ้าใครเต้นแรงได้ของไปเลยโอเคนะ
เออเอางี้ดีกว่าเป็น
ถ้าพร้อมแล้วมา
เป็นกติกาเอ้า
พีๆ
ไป่สนุกกันต่อดีกว่าค่ะ
เชิญครับ
ไปเลยค่ะ
เย้ ลอง